นี่ก็ช่วงปิดเทอมแล้วนะคะ เอ็น บี เอเดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ
ครับ
ทานอาหารอร่อยๆนะคะ เครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ ตอนนี้ทาง เอ็น บี เอ ค่ะ ได้มีการระงับการแข่งขันชั่วคราวนะคะ วันนี้ค่ะ เราสองคนจะมาสรุปความคืบหน้าของ เอ็น บี เอ ให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ เนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีการ video conference สัมภาษณ์ค่ะ ระหว่าง Rachel Nichol ค่ะ สื่อชื่อดังของทาง espn นะคะ กับ Adam Silver ค่ะ Commissioner หรือผู้บัญชาการสูงสุดของ เอ็น บี เอ นะคะ เขาพูดคุยกันเรื่องอะไรบ้าง มีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ เราสองคนจะมาสรุปให้ทุกคนฟังในวิดีโอนี้ค่ะ
พอเข้ารายการเนี่ยนะครับ Adam Silver เนี่ยเขาก็ชื่นชม rachel nichol นะครับสื่อ อี espn ชื่อดังอย่างที่แอดมินตูนพูดเนี่ยนะครับบอกว่าเขาเนี่ยยอมรับเลยว่า
อือฮึ
rachel nichol เนี่ยโอ้โหตั้งใจมากเพราะว่าตอนนี้เนี่ย rachel nichol เนี่ยเขาอยู่ในสตูดิโอที่ว่างเปล่าเลยนะครับมีแค่ช่างเทคนิคมีแค่ช่างที่มีแค่ช่างกล้องช่างภาพเนี่ยนะครับอยู่แค่จำนวนไม่กี่คนเป็นสตูเป็นสตูดิโอที่ว่างเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ที่นิวยอร์กเนี่ยเขาประกาศเลยว่าถ้าไม่มีความจำเป็นเนี่ยก็คือไม่ต้องออกมาทุกคนเนี่ยปิด
ค่ะ
ผับเพิบเนี่ยปิดหมดตอนนี้คือเหมือนเมืองร้างจริงๆนะครับถ้าไม่มีความจำเป็นห้ามออกมาดังนั้นเนี่ย Adam Silver เนี่ยเขาก็ชื่นชม rachel nichol ที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ขออนุญาตนะครับว่าเขาต้องการมาให้ข้อมูลข่าวสารกับทุกคนที่อยู่ในบ้านตอนนี้เนี่ยนะครับตัว Adam Silver เนี่ยนะครับเขาก็ทำตามคำแนะนำของหน่วยงานราชการครับนั่นคือทำงานอยู่ที่บ้านล้างมือบ่อยๆไม่ค่อยพบปะผู้คนครับเรียกว่าสั่งงานอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลยตอนนี้ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็ทำตามอย่างเคร่งครัดเขาต้องการบอกให้ทุกคนรับทราบว่าควรจะทำตามอย่างเคร่งครัด
อือฮึ ใช่เลยค่ะ การทำแบบนี้นะคะ ถ้าทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ จะเป็นการช่วยลดการแพร่กระจายของไวรัสตัวนี้นะคะ ได้อย่างดีเลยค่ะ พอยต์ต่อไปค่ะ เขาได้พูดกันถึงเรื่องนักกีฬา เอ็น บี เอ นะคะ ที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัสค่ะ ไปถึง เจ็ด คนนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราทราบกันดีแล้วค่ะ ก็คือจากแจ๊สสองคนนะคะ donovan มิเชลกับรูดี้โกแบร์นะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกคนนึงนะคะ จากดีทรอยต์ค่ะ คริสเตียนวูดนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มมาใหม่ค่ะ อีก สี่ คนนะคะ ที่พวกเราเนี่ยเซอร์ไพรส์กันมาก ก็คือจากเนสนะคะ หนึ่งในนั้นเป็นเควินดูแรนต์ด้วยตัว Adam Silver เองค่ะ เขาก็ได้พูดว่าเขาไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่ได้รับทราบเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว เอ็น บี เอ Players เนี่ยถือว่าเป็น Super Spreader ค่ะ เขาใช้คำว่า Super Spreader นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตัวผู้เล่น เอ็น บี เอ เนี่ยค่ะ เข้าข่ายเลยค่ะ เขาเป็นคนหนุ่ม เขาเดินทางบ่อยค่ะ แล้วเขามีการพบปะกับผู้คนมากมาย พบปะกับแฟนๆมากมาย ดังนั้นเนี่ยมัน safe มากเลยค่ะ ที่ทาง เอ็น บี เอ Player ทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับการตรวจโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า ตัวนี้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะจะมีข้อพิพาทค่ะ ระหว่างทาง เอ็น บี เอ กับทางนายกเทศมนตรีของนิวยอร์กนะคะ เขาก็ได้ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว test ตัวนี้เขาอยากเก็บไว้ให้คนที่ป่วยแล้วจริงๆเนี่ยเพื่อได้ test มากกว่าเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามค่ะ Adam Silver เขาก็เน้นย้ำค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ็น บี เอ Player เนี่ยค่ะอยู่ในข่ายที่ควรจะต้องได้รับการ test ทุกคนค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเดินทางไปทั่วเลยแล้วก็พบปะแฟนๆด้วย ดังนั้นเนี่ยมันปลอดภัยกว่าที่ทุกคนได้รับการ test นะคะ
ขอเสริมประเด็นนี้นิดนึงนะฮะ Adam Silver เนี่ยเขาก็ย้อนกลับไปครับในสมัยที่ ยกเลิกเกม Utah Jazz ระหว่าง Utah Jazz กับ โอ เค ซี เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าทางการของ โอ เค ซี เนี่ยนะครับต้องการให้ทางผู้เล่นของ เอ็น บี เอ เนี่ยตรวจจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าตัวเขาอยากไม่อยากตรวจหรือว่าต้องตรวจหรืออะไรแต่ทาง
อืม
โอ เค ซี เนี่ยยืนยันว่าจะต้องตรวจเพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยที่มากกว่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากไปรบกวนหน่วยงานราชการเนี่ยเขาต้องการที่จะออกมาตรวจเองอย่างกรณีของ เอ็น บี เอ ทีมเนี่ยครับอีกแปดทีมล่าสุดที่กำลังตรวจอยู่รวมถึง
อือฮึ
แอล เอ Lakers เนี่ยเหล่านี้เนี่ยก็คือใช้เงินส่วนตัวของทีมนะครับแยกไปไปไปตรวจสอบในในแลบส่วนตัวในแลบเอกชนครับไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับหน่วยงานราชการที่แบบกำลังดูแลให้กับคนป่วยที่ที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้แต่ว่าอย่างที่แอดมินตูนพูดครับว่า
ค่ะ อือฮึ
Adam Silver เนี่ยเขายืนยันเลยว่าจริงๆแล้วผู้เล่น เอ็น บี เอ ทุกคนเนี่ยมันควรจะต้องตรวจอย่างที่บอกนะโหทุกคนในสภาพร่างกายฟิตเปรี้ยอย่างเงี้ยแล้วเดินทางไปทั่วเจอแฟนๆพวกนี้คือ
อืม
super spreader คือตัวแพร่อย่างดีครับดังนั้นเนี่ยเขาก็ยังยืนยันว่าควรจะต้องตรวจฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างผู้เล่น เอ็น บี เอ ที่แข็งแรงมากๆนะคะถ้าเกิดมีเชื้อโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะแทบจะไม่แสดงอาการเลยค่ะอย่างที่ donovan มิเชลค่ะได้ออกมาไลฟ์คุยให้พวกเราฟังแล้ว
Everybody, Donovan Mitchell here. Just want to say thank you guys so much for your continued
ว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ใน quarantine อยู่แต่ตัวเขาเนี่ยตรวจ positive นะคะกับโควิด สิบเก้า ค่ะแต่เขาเนี่ยไม่มีอาการเลยตอนนี้เขาเป็นปกติมากเลยค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเขาเนี่ยเดินไปไหนมาไหนเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าเขาป่วยค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายและน่ากลัวมากนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีค่ะทาง
อืม
Adam Silver เนี่ยเขาก็ได้ออกมาพูดนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อย happy กับการที่ออกมาไลฟ์ของ donovan มิเชลนะคะพูดว่าแม้แต่ว่าตัวเองเนี่ยจะ test positive coronavirus ก็ยังโอเคยัง healthy อยู่นะคะจริงๆแล้วเนี่ย Adam Silver ค่ะเขาอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสนะคะโอเคคุณแข็งแรงค่ะคุณมีเชื้อโคโรนาไวรัสอยู่คุณ healthy นะคะแต่ถ้าคุณไปกอดคุณตาคุณยายหรือคุณปู่คุณย่าของคุณล่ะคุณเอาเชื้อนี้ไปให้พวกเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่มีอายุมากขึ้นอันนี้แย่แน่ๆเลยค่ะ
ทีนี้เรามาต่อกันที่ประเด็นต่อไปนะครับทาง rachel เนี่ยเขาก็พูดถึงการระงับการแข่งขันเนี่ยของ
อือฮึ
Adam Silver เนี่ยของ เอ็น บี เอ เนี่ยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำอย่างนี้มีความแนวทางคิดยังไง
อือฮึ
Adam Silver เนี่ยเขาก็บอกเลยนะครับเขายืนยันเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่ได้ประมาทนะครับจริงๆเนี่ยทีมงานของ เอ็น บี เอ เนี่ยมีอีกสองร้อยกว่าชีวิตเนี่ยที่อยู่ประเทศจีนเนี่ยเขาอยู่กับเรื่องไอ้โคโรนาไวรัสอยู่กับไวรัสตัวนี้เนี่ยมาตั้งแต่กลางเดือนมกราคมครับเรียกว่าคือรับรู้มาโดยตลอดแล้วก็วางแผนวางแนวทางที่จะรับมือตลอดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยถ้ามันมาเนี่ยจะทำยังไงแต่เขาก็ยังยอมรับครับว่าถ้ารูดี้โกแบร์เนี่ยตรวจไม่พบเนี่ยเขาก็ยังจะคงเล่นต่อไปโดยที่อาจจะเป็นการเล่นแบบปิดอย่างที่บอกเนี่ยนะแต่เมื่อมันมีเหตุการณ์ที่ว่านักกีฬาติดปุ๊บเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกเขาระงับทันทีและสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเป็นตัวกระตุ้นให้กับสังคมครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
ทุกคนเนี่ยใน เอ็น บี เอ พอ เอ็น บี เอ ประกาศระงับปุ๊บเนี่ยโอ้โห ทุกคนครับประชาชนทั่วไปหรือว่าหน่วยงานต่างๆลีกอื่นๆกีฬาประเภทอื่นหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยทุกคนหันมามองโอ้โห เอ็น บี เอ นี่ซีเรียสแล้วอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วดังนั้นเนี่ยพอเขาระงับปุ๊บเนี่ยสังคมตื่นตัวทุกคนเริ่มระวังซึ่ง
ใช่
Adam Silver เนี่ยนะครับเขาก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่ เอ็น บี เอ ทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นเนี่ยทำตามแล้วมันก็ทำให้ทุกคนเนี่ยตื่นตัวมากขึ้นครับ
อันนี้เรื่องจริงเลยค่ะ สร้าง Impact มากระเด็นมาถึงเราเลยนะคะถึงเมืองไทยเลยค่ะ
ใช่เลยครับ
ตัวเราสองคนเนี่ยพอได้ทราบข่าวแล้วก็การระงับทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เราก็ตระหนักแล้วก็ตื่นตัวกันมากเลยนะคะ
ใช่ครับ จริงๆมันมีเพื่อนพวกเราเนี่ยครับที่เป็นชาวอเมริกันเนี่ยเพื่อนอเมริกันคนนี้เนี่ยเขาก็มีน้องสาวใช่ไหมครับน้องสาวเขาเนี่ยก็มีสามี
อือฮึ
สามีเขาเนี่ยโหเป็นแฟนกีฬาตัวยงคนหนึ่งพอพอ เอ็น บี เอ ประกาศระงับการแข่งขันปุ๊บเนี่ยโอ้โหเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วเขาซีเรียสมากเขารีบเลยครับเขาเขาเขาเดินเขาเดินทางไปซื้อของซื้ออาหารซื้อสิ่งที่จำเป็นในในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับเข้ามาตุนไว้ก่อนเลยเรียกว่าเตรียมวางแผนกันล่วงหน้าเลยครับ
ค่ะ
พอตอนเช้าก็ไปอีกรอบนึงเรียกว่าทำแต่เนิ่นๆเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหห้างสรรพสินค้าร้านค้าต่างๆของที่ประเทศอเมริกาเนี่ยค่อนข้างโล่งหมดเลยนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยกลัวและประเทศเขาเนี่ยมันเป็นประเทศที่ใหญ่คนมันเยอะมากๆเนี่ยถ้าเกิดพวกสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันมันไม่มีมากพอเนี่ยอันนี้ลำบากแน่นอน
อือฮะ ใช่ค่ะ นอกจากการกลัวโรคไวรัสแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการที่ทุกคนนะคะพยายามเก็บตัวเองอยู่บ้านนะคะ ไม่ออกไปพบปะกันเนี่ยค่ะ เป็นการช่วยได้ดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ เป็นการช่วยไม่ให้ไวรัสตัวนี้นะคะ แพร่กระจายได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ
ครับ ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับ rachel nichol เนี่ยเขาก็ถาม Adam Silver ต่อไปครับว่าถ้าสมมุติว่าฤดูกาลมันกลับมาเนี่ยเขามีมุมมองว่ายังไงอะไรจะเดินหน้าต่อไป Adam Silver เนี่ยครับเขาก็ตอบว่าตัวเขาเนี่ยตอนนี้ยังทำงานประชุมกันต่อเลยครับยังไม่มีข้อสรุป
อือฮึ
แต่เขามีแบบสามทางเลือกสาม option ที่เขาคิดอยู่ในหัวเนี่ยนะครับ option ที่หนึ่งเนี่ยก็คือฤดูกาลเนี่ยพร้อมเล่นทุกอย่างพร้อม restart กันใหม่เริ่มเล่นต่อเลยแบบมีแฟนอยู่ในสนาม หนึ่งหมื่นเก้าพัน ที่นั่งเนี่ยนะครับประมาณเฉลี่ยแล้วสนามนึงเนี่ยมีประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าทุกอย่างมันพร้อมสามารถเล่นได้อันนี้คือ option ที่หนึ่ง option ที่สองเนี่ยก็คือสามารถเล่นต่อได้โดยที่ไม่มีแฟนแต่ว่าเขาต้องปรึกษากับหน่วยงานราชการนะที่ที่เกี่ยวกับศูนย์ควบคุมป้องกันภัยป้องกันโรคเนี่ยนะฮะโรคติดต่อเนี่ยว่าพร้อมแล้วตอนนี้นักกีฬาสามารถแข่งขันได้แต่ไม่ให้มีแฟนเป็นการแข่งขันแบบปิดอันนี้เป็น
อือฮึ
option ที่สอง
และทีนี้ค่ะตูนว่าสำหรับ option ที่สามค่ะ อันนี้นี่ใครๆได้ยินแล้วก็ต้อง happy นะคะ รวมทั้งตัวตูนเองเนี่ยค่ะ พอเวลาได้ยินยังแบบโอ้ดีใจจังเลยเริ่มมีหวังนะคะ และ option ที่สามนะคะ ถ้าเกิดสถานการณ์นะคะ ยังไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ ยังไม่มีทางเลือกจริงๆ ยังไม่รู้จะไปอย่างไรดีนะคะ เขาก็จะจัดการแข่งขันพิเศษขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการระดมเงินทุนนะคะ โอ้โห อันนี้ฟังแล้วดีใจจังเลยค่ะ จะมีการแข่งขันพิเศษ เพื่อให้แฟนๆค่ะ ที่ต้องติดอยู่ที่บ้านเนี่ยออกไปไหนไม่ได้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็ได้มีกีฬาได้มีสปอร์ตได้ entertain แฟนๆบ้างนะคะ
จริงครับ
โอ้โห ดีใจจริงๆเลยค่ะมิเน่
อันนี้ต้องอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่ภายใต้ความปลอดภัยนะครับก็คือเขาต้องประสานงานกับหน่วยงานที่อยู่ในดูแลการควบคุมโรคติดต่อทั้งหลายเนี่ยนะครับว่าปลอดภัยนะ
ค่ะ อือหือ ใช่
สามารถเล่นได้นะนักกีฬาคนนี้พร้อมนะเจ้าหน้าที่คนนี้พร้อมนะไม่มีเชื้อไม่มีอะไรสามารถเล่นได้อะทุกคนมาอันนี้ก็คือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งจริงๆต้องบอกนะครับว่าตอนนี้อย่างที่บอกนะว่าโลกเนี่ยขาดกีฬามากเลยตอนนี้บาสก็ไม่มี
อือหือ คนก็ไม่มี
ฟุตบอลก็ไม่มีเรียกว่าโอ้โหตอนนี้ทุกคนนี่เหงามากเลยครับอยู่ที่บ้านอย่างพวกเราเนี่ยพวกเราก็ทำ YouTube นี่ก็นั่งอยู่ที่บ้านนะฮะเนี่ยตอนนี้ทำงานอยู่ที่บ้านเหมือนกันไม่ได้ไม่ได้ไปไหนนี่ก็ทำ
อืม
YouTube ตลอดจริงๆตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทุกคนนี่ก็มีความคิดครับบางคนนี่ก็นำเสนอครับว่าอ่ะโอเคพอฤดูกาลมันเปิดนะตัดทีมที่หนึ่งที่สองออกไปเลยเล่นแค่ยี่สิบแปดทีมที่อะไรอย่างคือเรียกว่าตอนนี้คือทุกคนเนี่ยว่างปุ๊บนี่ก็นั่งคิดเลยครับว่า
อือฮึ อืม อือฮึ
ฤดูกาลมันจะดำเนินต่อยังไงและที่มันมีข่าวแว่วเข้ามาเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าฤดูกาลมันกลับมาเนี่ยและเข้าสู่ช่วงเพลย์ออฟเนี่ยเพลย์ออฟเนี่ยรอบแรกเนี่ยนะครับอาจจะย้อนกลับไปใช้แบบซีรีส์ห้าเกมครับ
อือฮึ
best of five นะครับคือใครถึงสามก่อนชนะอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าตอนนี้ฤดูกาลมันเหมือนมันยืดไปมากกว่านี้มันก็ลำบากยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับ
อื ม ค่ะ
rachel nichol เนี่ยเขาก็ถามคำถามปิดท้ายที่ที่น่าสนใจมากๆครับนั่นก็คือถ้าสมมุติว่าฤดูกาลมันจบต้อง
ค่ะ
cancel เลยคืออันนี้คือไม่ใช่ระงับอันนี้คือยกเลิกเลยสมมุตินะฮะเขาก็ถาม
อืม
Adam Silver ว่าแล้วอย่างนี้จะทำยังไงสถิติต่างๆจะทำยังไงยกตัวอย่างอย่างเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยโอ้โหเป็นราชาโกยแต้มอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นผู้เล่นเกมรับอย่างแอนโทนีเดวิสปีนี้ก็ทำได้ดีเกมรับยอดเยี่ยมเนี่ย
อืม ค่ะ อือฮึ
มีลุ้น หรือว่าผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมทุกอย่างเหล่านี้เนี่ยจะยังมีอยู่ไหมรางวัลเหล่านี้ล่ะจะมีการโหวตต่อไปไหมฤดูกาลถ้าเกิดสมมุติฤดูกาลมันยกเลิกลงตรงนี้เนี่ยนะฮะ Adam Silver เขาก็ตอบแบบจากใจเลยครับว่า เขายังไปไม่ถึงตรงนั้น
ค่ะ
เขายังไม่ได้คิดเลยเขาไม่มีคำตอบให้เขายังไม่รู้จริงๆขอเวลาเขาก่อนซึ่งตอนนี้เนี่ยคือต้องบอกเลยนะครับว่ายังไม่รู้จะเดินหน้ายังไงเพราะว่าผู้บัญชาการเนี่ยเขาก็ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
อือฮึ
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบ อัปเดตมากๆนะครับแล้วเขาก็ตอบจากใจว่าตอนนี้เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ ข้อตกลงเป็นอย่างนี้ข้อประชุมมันยังหาข้อสรุปไม่ได้คือเขาก็มาเล่าให้ฟังครับตอนนี้คือมีมีโอกาสมีจังหวะเนี่ยก็จะมีการสัมภาษณ์แบบนี้ตลอดเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องการคำตอบทุกคนต้องการรู้ว่าจะเดินหน้ายังไงรวมแม้กระทั่งถึงพวกเราอย่างแฟนๆอย่างพวกเราด้วยฮะยังไม่มีใครรู้อะไรเลย
ใช่ค่ะ ถ้ามองในแง่ดีนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ท้าทาย แล้วก็เหตุการณ์ที่ challenge ให้กับทาง เอ็น บี เอ ทั้งลีกเลยนะคะ ว่าจะหาทางเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะคะ
จริงครับ
พวกเราทุกคนค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ Adam Silver แล้วก็ทีมงานทั้งลีก เอ็น บี เอ ทุกคนเลยค่ะ ทีนี้ค่ะ เรายังไม่จบนะคะ เรามาปิดท้ายกันที่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะกันสักนิดนึงค่ะ ไปดูพี่ใหญ่ของเราค่ะ ในขณะที่พี่ใหญ่ของเราค่ะ เขาต้อง quarantine ตัวเอง สิบสี่ วันนะคะ ไม่สามารถออกไปไหนค่ะ โอ้ ตอนนี้ค่ะ หนวดเขาก็มาเลยค่ะ เริ่มยาวแล้วค่ะ ผมก็โอ้โห ไม่เป็นทรงเลยนะคะเริ่มเริ่มแย่แล้วค่ะ
เริ่มหลุดแล้วเริ่มหลุดผม
เขาบอกว่าตอนนี้ค่ะ เขาเหมือนทอมแฮงค์ในเรื่อง Castaway เลยนะคะ คือหนวดเดอะส้มเลยค่ะแล้วก็แฟนเขาค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ไม่สามารถออกไปทำผมได้ค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้โหยอมรับจริงๆค่ะ
ตัด
ตัดผมตัวเองค่ะ ชุบชุบชุบลงถังขยะเลยนะคะช่วงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็พยายาม social distance นะคะ ถ้าเกิดอยู่บ้านได้ก็อยู่บ้านนะคะ เพื่อช่วยลดการแพร่กระจายของโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมค่ะ ทุกวันนะคะ เปิดมาดูอัปเดตกับ เอ็น บี เอ Mania ค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ